ยังคงได้รับการสืบสานรังสรรค์จวบจนปัจจุบัน พุทธศักราช 2367 แผ่นดินรัชกาลที่ 3 ใต้ร่มพระบารมี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า
โอ้โห ผู้คนเยอะแยะไปหมดเลย ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ก็แถวนี้มันท่าเรือ ในรัชสมัยนี้ เป็นธรรมดาที่จะเจอชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นแขก จีน ฮอลันดา อังกฤษ โปรตุเกส
ก็สยามของเราได้ชื่อว่าเป็นเวนิสตะวันออกมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนี่เจ้าคะ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านการค้าขาย ทรงมีพระบรมราโชบายให้ใช้วิธีการเก็บภาษีอากร การตั้งภาษีอากรแบบใหม่ให้เป็นธรรมแก่ราษฎร ทั้งสามารถสร้างรายได้แก่แผ่นดิน เป็นการหาเงินตราเข้าประเทศ ทั้งนี้เพื่อนำไปทำนุบำรุงบ้านเมืองและบริหารราชการแผ่นดิน
แบมือมาสิทับทิม ข้ามีอะไรจะให้
เงินถุงแดง
เงินถุงแดง คือเงินที่ได้กำไรมาจากสำเภาค้าส่วนพระองค์ ซึ่งทรงใส่ถุงผ้าสีแดงเก็บไว้ข้างพระแท่นบรรทม
ในสมัยรัชกาลที่ 5 เงินถุงแดงนี้ก็ช่วยให้ไทยเป็นไทยในเหตุการณ์รศ. 112
ด้วยพระปรีชาชาญ อีกทั้งพระมหากรุณาธิคุณน้อมนำให้ผืนแผ่นดินไทยในกาลนั้น เติบโตเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของภูมิภาค ทรงเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงการเก็บภาษีอากร จากรูปของสินค้าและแรงงานเป็นชำระด้วยเงินตรา นอกจากนั้นยังได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งเรือสินค้าไปค้าขายยังประเทศต่างๆอย่างกว้างขวาง เมื่อรัฐมีรายได้มากขึ้น สยามในเวลานั้น จึงมีเสถียรภาพมั่นคง ประชาชนเป็นสุข ทรงทำนุบำรุงพระศาสนา พระอารามงามตาเกิดขึ้นทั่วพระนคร พุทธศักราช 2540 ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาพระมหาเจษฎาราชเจ้า มีความหมายว่า พระมหาราชเจ้า ผู้มีพระทัยตั้งมั่น ในการบำเพ็ญพระราชกิจ พุทธศักราช 2551 ได้รับการถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งการค้าไทย